บาดแผลผู้ป่วยเรื้อรัง โรคเบาหวาน โรคอัมพฤกษ์อัมพาตก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาค่อนข้างนาน เกิดผลแทรกซ้อน เช่นอาจจะเกิดการติดเชื้อ ซึ่งเป็นปัญหาแล้วก็ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้เชี่ยวชาญทำให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยสูงเพิ่มมากขึ้น จากปัญหาที่เราพบเราก็เลยสนใจที่จะนำโพลิเมอร์ชีวภาพมาประยุกต์ใช้เป็นวัสดุปิดแผลสำหรับรักษาบาดแผลเรื้อรัง ลดการนำเข้าวัสดุทางการแพทย์จากต่างประเทศ ช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงวัสดุได้ง่ายขึ้น ตัวงานเราก็คือจะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในธรรมชาติ เริ่มต้นคือเราใช้ตัวเซลลูโลสที่ได้จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หลังจากนั้นเราก็ขึ้นรูปโดยที่เราใช้ตัวทำละลายที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไคโตซานก็ได้จากตัวเปลือกกุ้งกระดองปู โดยที่ขึ้นรูปออกมาให้มีลักษณะที่เป็นรูพุน หลังจากนั้นเราก็จะมีการใส่ตัวเคอร์คิวมิน ซึ่งเป็นสารสกัดจากตัวขมิ้นชัน ซึ่งก็เป็นพืชสมุนไพรบางอย่างที่ดูเหมือนไม่มีค่า แต่จริงๆมันก็อาจจะมีค่า เพียงแต่ว่าเรามองแล้วก็พยายามที่คิดค้นแล้วก็ลองวิจัยพัฒนาดู แล้วก็จะเห็นว่ามันสามารถนำมาใช้ได้ เราสามารถพัฒนาให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นเองได้ภายในประเทศ ก็อยากจะนำงานวิจัยของเราเนี่ยค่ะ ขยายผลสู่การใช้ประโยชน์ เราอยากจะนำงานวิจัยนี้มาพัฒนาต่อยอดให้ใช้ประโยชน์ได้จริงกับสังคม เพื่อให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ